สำบายดี
สบายดีพี่น้องเอ้ยมาการมาเกี่ยงมาบดอินไปเลยนี่
พ่อแม่พี่น้อง
ใจดีขนาดเนาะ
ขายจามถุงถุงละร้อยถุงร้อยชามถุงสองร้อยบ่เนี่ยเมื่อเวินเวียดมึง
สบายดีเจ้าข่าย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องนางงามๆเลย
เว้าอหลีพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
ว่าอลีเอามาให้กินพี่บ่เนาะ
ขายมาเบิดพี่น้องเอ้ยกินฟรีพี่น้องเอ้ยเมื่อยไปเลย
ทุกหมองทุกบอน ที่คำมาละเบิ่งรับส้มส่องเจโบ อยู่ดีๆกับมีคนเอาอัน
มาเกี่ยงมา
หมาก
เกี่ยงมาใหายบ่
ให้กินพี่
สมพี่น้องเอ้ยมาให้กินฟรีว่าซะ
อืม
กินเลยกินกินเลยกินบ่แซ่บบ่เอาเงิน
มันแม่นบ่พี่น้องเบิ่งในหมากสมลวงลายคือสิได้ของฟรีมัน
กินรถ
กินโลดเลยกันยังว่าบ่แซ่บบ่เอาเงินกันยังน่ะ
แม่นบ่ ป้า
กิน
เอา
โธ่
รถเลยเอ้ยกินกินเบิ่งเอ้ยกินเบิ่งโอ้ยบ่แซ่บก็บ่กินเอากินฟรีเลยบ่
ของฟรียังว่าบ่แซ่บบ่เอาเงิน
หมากสมลายป้านนี่มีไผมา
กินกัน โอ้ย
support เฮาบ่
ชิมเลยชิมเอาเอาชิมเลยชิมเอา
สบายดีสะแพง
สบายดี
เอาเอากิน
สะแพงก็มาเล่นน้ำพี่น้อง
ชิมเบิ่งชิมเบิ่งอันจามถุงลอยบ่
อืม
ว้าเป็นตาแซ่บอยู่บ่ได้พี่น้อง
เอาชิเอาบนนี้ลอยเดียวก็ได้เลยเอ้ย
ป้าทิ้งโท
ซิมมังกร
หวานเลย
ขอข้าเพิ่นให้ซิมได้ซิมแล้ว
บ่ขายกินฟรีเลยเอ้ย
หวานบ่เนาะ เอามาให้กินฟรี
บ่ขายกินฟรีว่าซะป้า
กินฟรีบ่ขายเลย
หวานได้
หวานบ่เฮ้ย อืม
อืมกูได้ยินเขาว่าเขาผากมาให้แล้วว่ะ
นั่นเรายังงูพี่น้องเอ้ยกูยังว่ากินฟรี
ไผ พอได้ยินน้ำไผ
ของยายเต็ม
ให้ผากมาให้โอ้
ป้า
ห้องเต็ม
ก็ยังว่ากินฟรี
ป้า
บอกกูได้ยินมันว่ามึงว่านนี่บอกว่ามาเกี้ยงมาเกี้ยงว่านนี่มันซื่นมันว่า
ซื้อก็ซื้อแลกก็แลกขายก็บ่เอาเงินเลย
ป้าว่าละกินฟรีพี่น้องเอ้ย อ่าโทรของกระแตมสั่งมาให้
ของฟรีได้
ตกใจสงัก
บ่นี่
เนี่ย
ได้กินมาเกี้ยงพี่เต็มเอ
ถุงหนึงนะของเงินเพิ่นฝากให้แม่ใหญ่ละวันเด้อตัวนั้นเด้อส่งหน่อย
้ย
ทงใด
เนาะ
น่ะ
นี่
สองโลนะเอ้ยเอ้ย
อันนี้อาหารยา
อืม
ป้าโท
แจกมาเต้นนะแจกมาเต้นให้ปังบินพี่น้องเอ้ยน้องปุ้งนะปึ้ง
ลูกไผ่อีตาแยะภาษาพะคือดีกระดอกกระดีอะแท้อันนี้ป้าโทซื้อมาเงาะเออ
สามสิบโลเขาสั่งมัน
ชื่อไปกันนะหวานนั่นได้เนาะ
ซื้อหมากสมมาแจก
สามสิบโลยังวะ
กระแตมน่ะสั่งสามสิบโล
อืม
ป้า ถึงเท่านางคือสปอร์ตแทนพี่น้อง
เมื่อ เมื่อทางนาหวานเนี่ยเนาะ
น้ำหวานอยู่เพื่อน
นางคือเลิศเลอ perfect แท้
แจกมาแต่น้อยปังนะ
นางคือใจดีใจกว้างแท้นะ
เขาบอกเอามาขายพ่อพอไปแจก
ป้าโธ่ ขอให้นางถึกเลขเด้อ
อ้าวกูคือแกลงในนี่บักเบีย
อืมแม่เฒ่ามึงเห็นอันนี้เบียร์บ่
แม่เฒ่าเฮ็ดหยังนี่เบีย ได้กินพี่หัวก็แกลงแห่
แม่เฒ่า แม่เฒ่าคือ
แกใส่เอื้อนเขาได้แอ
แม่เฒ่าคือ
แกใส่เพื่อน
มเอ้ย
แม่เฒ่าคือสอนหลาน
เขา
ตาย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 ดีใจได้กินมาเกี่ยงพี่หรือพักกันแกใส่เอื้อนเขา
ดีแท้เนาะบัดนี้เนาะ อื ม
เป็นไปแล้วคนเฮา
ยิ้ว ป้าดโธ่
ตั้งแต่พลามันก็สู้กับแบ่งกันแล้วแน่นะจริง
นางก็ดีแท้ว่ะ
แล้วมากินหมักสมพลาเออแล้วชิมาบอกกัน ไปขึ้นเฮือนเวียดได้ดูเอ้ยเอ้ย
มือใด
ออกไม่กำหนึ่งวันที่สามเอ้ยเอ้ย
เตรียมเบียร์ไว้เด้อ
อันเบียร์ ขายเมียได้ก่อนเอ้ยเอ้ย
อยากกินลิ้นเอาอยากเมาลิ้นเอง
วันที่สามเด้อ
วันที่สาม
วันที่สาม เอาไม้คำหนึ่ง
พอดีปีน้ำปีใหม่เนาะ
เอาไม้คำหนึ่ง
บอกภายในนี่
ขายกับไปน้ำก็ได้ขายก็บอกนี่แหละกันว่างก็ไปกันบ่ว่าง
ทางขาดๆเด้อ
บอกกันว่างก็เดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดง่ายนะเฮ้ยเฮ็ดพร้อมแล้ว
อือหือ
ซาแพงดิ
ไปเกิดไปก็ไปแล้วแต่ฮะโอ้ยเฮ็ดได้น้อยหนึ่งเฮ้ยแต่กัน ไปก็ไปชาวเพลงมาก็ไปเฮ้ย
พอมันแล้วมัน
ให้สิอยากไป
เออเฮ็ดเพราะมันแล้ว
พอมันแล้วมันถ่วง
ไปหัวหามันละ
บ่กันน่ะก็ไปเด้อกันบ่มีเวียกมีงานก็นั่นแหละเฮาบ่ได้เฮ็ดใหญ่
เอออืม เข้าใจอยู่
ขึ้นเพราะมันแล้ว
เฮาจะ เฮ็ดเพราะมันแล้วในเฮือนนั่น
อืม อืมพอมาแล้วที่แนวคลองเนาะ
เออ
อืม
ไอ้อยู่น้องบ่อาบน้ำขึ้นคือเก่าตะกี้น่ะเอ้ย
กินยังไม่พอ
อยากหาก็หาแล้วไปสิบ่ให้หา
มันทำไมมันคือมันนี่
ขอบใจลูกไผ่กับลูกไส้แน่ ซื้อมะเขือมาให้กินนี่เท่าไรโลเนี่ย
กินไว้บ่ กินไว้บ่
หืม
ขอบใจเป็นอยู่บ่เป็นขอบใจจังเลย
แล้ว อีพอแล้วยังจืดก็ได้ยินได้ยินเราเนี่ยบ่ได้ยินยัง
อ้าว กูคือบ่ได้ยิน
เจ้าอวยพรเป็นอยู่บ่เป็นอวยพร
พวกนี้ยังบ่กล้าจกบ่อีพอแล้วยังบอกกูได้ยินได้ยินไว้ว่าบุกชมบุกชมเราอะ
บอกให้ขอบใจเป็นเป็นบอกกับเป็นขอบใจ
อวยพรเป็นบ่ เป็นอวยพร
เป็นอวยพร
อ้าวอวยพรทำงานผูกขอต่อแขนจะบ่เคยไปบ่บ่บ่เคยไปเราอะ
ว่าบักตัดไปใช่ น้องมึงได้ยินจอจังได้คือไปเอากันน้องได้เดี๋ยวนี้อื้อ โอ้ได้ไปจอบมึงเลยบ่จบแล้วยังมึง
ขอบใจลูกไผ่กับลูกไส้
ปลาที่ต้มต้มเพียงผีกับไปจอบ
พ่อใหญ่แง่
เนาะ ปลากันท่วงแต่แท้ผู้ได้เห็นกับบุอีอายบุอีบ่ายบุบ่ายตอนนั้นน้ำเครื่องพังว่าบุอีจูบลงมีบอกว่าอย่าท่วงอย่าท่วง
บ่แม่นบ่มีบาป
อุ้ยปลาปลาหลาย อุ้ยปลา
จูบลงได้อยู่
โอ้ยได้ช้ำเตอสี่เตอ
อืม
อืม
จำมันนะมาปล่อยไปสั่งบ่ได้กินเจาะ
บอกว่าอย่าท่วง มาแม่นนะท่วงนะ
ปลาหยัง
โอ้ยมันดู
ปลาดุกตัวบักใหญ่ปล่อยไปซื้อ
ได้แต่นางยิ้มเปื่อยๆอยู่บ้านนี้
ปกติจูบปลามันก็จะท่วงเนาะเนาะแพงมา
ขอบใจ เราก็ยังวะน่ะ
บ่
เขา
หืม
เออ
ไปท่วงไปทักไม่เห็นนี่ชื่อ
อืม
อันนี้
อืม
ก็ยังบอกอยู่
มีแต่ผู้ท่วงผู้เล็กน้อยก็ยัวยัวเนาะ
ขอบใจอะค่ะ
มันหลายคนโพด
อืมเขาเห็ดเดี๋ยวเขามันเขาจะท่วง
ขอบใจเด้อเราบ่เป็นเราเป็นแต่ว่าขอบใจก็ยังวะน่ะ
อืม
กูว่าจะท่วงสู น้องร่ามเพิงฝั่งบุยบุยอยู่ฝั่งว่าแบบผูกลงมาเห็นสัก
กินซะแพง
มันคลั่มก็จะไปท่วง
เอาเป็นมือกล่องให้
สุกี้มันสมมันก็ใหม่พี่น้องเอ้ยมันเดินทางมาจากน้อยปังนะบันนี้มาฮอดเนี่ยแล้วเด้อพระนคร
อ้
อัน
โอ้ยนั่งนั่งนั่ง
าว สิชิม
สีสว่างคำดินดำน้ำสุ่มน้อยอย่าพังแตกนางคือน้ำถือข้าวเหนียวเพนออกมาฮอดแล้วเด้อบาดนี้เด้อ
เอาให้ ให้ชิโดกินน้ำแหนว
โอ้
ไหนกินเลยแล้วน้องเคยมึงอ่ะ
อืม
เอาเท้า
หัวหน่อยมึงเหรอวะมาเผาคอกินข้าวแล้วมึงอย่าไปมึง
เอาเท้าเอา
อ่ะ
อืม
อืม
อ่าโต
ขอบใจ
มานี่บอกไว้เบียร์
ก่อนอื่นกาขอบอกขอบใจน้องหนุ่งเด้อถือกล้องให้มันเที่ยงเที่ยงในมือกล้อง
อย่ามัน
อันขอบอกขอบใจน้องที่ ซื้อหมากสมเนาะ ซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้ ให้เอื้อยให้พอกินกะ
คือหวานตายเลยเนาะ
ปีใหม่นี่ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆถือหวยสองโตสาม
มันเจ้าแล้ว
มันคือหมากดีเลย
โตเด้อแต้มเอ้ยไว้เอ้ย
มันก็ผสมกันนะวะ
ให้อยู่ดีมีแห้งให้จุมจับบนคำนำสู่เด้อสั่งลูกปุ๊กขืนเด้อ
อื ม
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
อร่อยกู
ก็บอกไว้กันสม
อืม
บางหมากมันก็สมบางหมากก็หวาน
บางหมากกะสมบางหมากกะหวานเนาะ
อืม
ให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้
ตะกี้น่ะมันหวานตะกี้น่ะมันหวานบ่ได้เนี่ยมันไปเหมาสวนใหม่อีกเนาะไปเอาสวนใหม่มาให้
อ
กินน่ะหวานตอนมาขายน่ะหวานหวานมันโทรไปถามมันคือสมคือหมากน้อย น่ะไปไปเบิ่งเอาสวนใหม่
บางหมากะสมบางหมากกะหวานเนาะสะแพง
กินหมากทำบิดนะหวานลูกเคยมีไหมนะ
เออมันมันมันถือเป็นบางต้นเนาะ
กูกะติดใจหมากทำบิดกินหมากที่ซองกูยอม
<laughs> กูยอมมาแล้ว
อันยังว่ามันสมบางหมาก
อยากว่าอย่างละบาท
บ่มีถุงใส่ขยะ สั่งมันจะใส่อันนี้บอก
วังเวียงพี่น้อง
อืม
เพื่อแต่ไก่เถอะ
วางเวียงอืมส้มมาเลย หมักส้มแห้ง
มันสวนใหม่มันว่าอีหน่อยมันว่าสวนใหม่ตะกี้หนาวสั่งมาขายนะหวานหวานหวานคุมัน
ชิมดูพอ
ชิมมันก่อนหมักได้หวาน
ที่มึงได้หมากได้หวานจะหายแล้ว
อยากจะเอาหมากได้ให้เรา
มึงเบิ่งหมากใหญ่
พูดแล้วหมากได้บ่หวานก็
หมากน้อยบ่แซ่บ ได้หมากใหญ่ก็ได้จังหวาน
คันสามารถของเรากินเนี่ยพอกินบาง
แม่น
มันสมกับบ่บ้าง
จากนาทีเลย
เจ็ดนาที
เอาสิบนาทีก็พอ
สุกได้ก็บ่ไหวแล้วเนาะแม่ไข่
เบิ่งเด้อสิลองกินหมานี่หวานสิเป็นอะไร
มันสิหวานบ่จังไดหมากใหม่ได้นี่
จักโลนี่จักทงนี่หนึ่งสองสาม
จักโล
สามสิบ บ่แม่นทั้งเบิด
รวมทั้งเบิด
อันนี้ก็ฮอดแล้วนี่ก็ยังแบ่งลงน้ำหวาประมาณส่ำนี้
อ่าโทรสั่งผู้เดียวสามสิบโล
สามสิบโลนี่จักร้อยเนี่ย
ว่าจากน้ำเขาแล้วบ่ได้ไปสั่งน้ำเขา
อืมต้นหวานพอ
อ้าว ก็เจ้าเป็นพ่อค้าเจ้าบ่ฮู้บ่ว่าราคาเท่าใด
อันเอ้ยเอ้ยน้องบ่ได้ไปสั่งของมีแต่เมียบริหารเลย
โอ้เจ้านี่แสดงว่าเอาเมียเป็นหัวหน้าเนาะ
อืม
ตัวนี้ไข่แน่แล้ว
มือนี่เขาว่าผู้หญิงนำหน้าผู้ชายย่างนำหลังเขาว่า
แต่ก็บ่ได้หวานดอก หวานบ่ได้หักกับไข่กับตัวตัวจี๊ดค่ะเลย
อืม
ไก่ตื่นเวียดแล้วบาดนี้ มาถ่ายเอาขากลายพี่น้องเอ้ย
ถ่ายเอาพ่อค้าเฮ้ย พ่อค้าประจักราคา
บอกว่าเดี๋ยวข้าตกใจอยู่
อันนี้เพิ่นเอาให้ยาเพิ่น
ตอนนั้นเพิ่นเอาไปมาผากหญ้าเพิ่น
อืม ขากล่องก็ซื้อมาบ่ทันได้ใช้งานนั้นซ้ำ ฮักโขโหลคือมาตวัดรถมันรุดตกออกจากรถ จะได้ไปซื้อมาใส่ใหม่
ไปเฮ็ดแนวไหน
อันแนวหนีบโทรศัพท์มันขาบโทรศัพท์พันเดมันหัก
ซื้อมาอะไรจังหามัน
ป้าใส่บอลเหยียบในตีนนั่นแหละ
อืม มันบ่ตกก็บ่มีแม่นดอก ปานมันสิมีมือจับ
มันเลยตกออกรถหักโขโหลเลยพี่น้องเลย ไปซื้อมาใส่ใหม่เศร้าพันกีบเขาว่านั้น อยู่พูดแล้วปักสอง เสียเงินอีกแล้วแหละ
มือวันมือให้มือเอาใหม่คำหนึ่งนี่ฮะกับเก้าคำ มาบอกไว้โพดเจ้าน่ะเขาก็ลืม
บ่เฮิงมันได้ดอก จ้าแล้วก็เทิดมาแล้วก็บอกเลยมื้อนะ ขอบคุณขอบใจหลายๆเฮ้ยเมื่อก่อนเด้อเมื่อก่อนเด้อ
โดยโดยโอ้ยดีไม่แห้ง
ตามแล้ว ดีไม่แห้ง
บางหน่วยก็สมบางหน่วยก็หวานพี่น้องเอ้ย ขอบอกขอบใจเด้อเจ้าภาพมักสม ให้เฮงๆรวยๆ ใส่ห้องๆคือสมสีทอง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี